นี่โอ้โหเจ๊หนึ่ง เมนูแรกก็ปังเลยนะ
นี่เลย
นี่ โอ้โห
ค่ะ
จ้า โอ้โห เสร็จแล้วฉีกได้เลยจ้ะปลาร้าไหมจ๊ะปลาร้าแจ้งหน่อย ปลาร้าไหม
ยืนรอได้เลยนะคะ
จ้า
ใส่ฉ่ำๆโรยไปเลยค่ะ นัวๆไปเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ บอกว่ายกซดกันเลยนะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
เรียบร้อยจ้ะ ไม่สะดวกมาหน้าร้านเรามีบริการจัดส่งออนไลน์ด้วยรถควบคุมความเย็นรีวิวเพียบสนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือไลน์ NUNG 0523 ตลอด 24 ชั่วโมง
หมึกไข่พิเศษบวกแซลมอนนะคะ
วันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้นะเจ๊หนึ่งตั้งอยู่ที่ไหนนะครับร้านเจ๊หนึ่งอยู่จังหวัดประจวบอำเภอเมืองนะครับ หรือว่าจะ search ใน Google Map ก็ได้นะครับร้านยำประจวบเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ
หมึกไข่พิเศษ
หมึกไข่พิเศษนะครับ โอ้โหอลังมากเลย สำหรับหมึกไข่ เริ่มต้นอยู่ที่200 บาทนะครับเจ๊หนึ่งนะ โอ้โหดูดิ ตักให้ดูหน่อยเจ๊หนึ่ง นี่นะครับ หมึกไข่อ่าวประจวบเรานะครับ ส่วนวันศุกร์เสาร์เราก็จะปิดดึกหน่อยนะครับเจ๊หนึ่งเพราะว่าเป็นถนนคนเดินเนาะ
ใช่ค่ะ
อาจจะปิดถึง สามทุ่มครึ่ง เลยนะครับ ลูกค้าก็มาจดหน้าร้านได้เลยนะครับ ให้รับตัวจองนะครับ นี่โอ้โหเจ๊หนึ่ง นี่
อันนี้350นะคะแล้วก็เพิ่มแซลมอนอีก1ชิ้นนะคะ150 บาท
เรามาบวกแซลมอนต่อกันเลยนะครับ โอ้เจ๊หนึ่ง เมนูแรกก็ปังเลยนะ
นี่เลยค่ะ
นี่ โอ้โห นี่ครับ ก็สั่งกันตามได้นะครับออนไลน์ก็สามารถสั่งกันได้นะครับก็ทักช่องทางเพจได้เลยนะครับข้อความนะแล้วก็ไลน์อะไรเจ๊หนึ่ง
NUNG 0523ค่ะ
นี่ น่าทานมากเลยครับเมนูต่อไปจ้า
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาต่อกับเมนู3ไข่กันเลยนะครับ
เป็นผักรวมนะคะ
ผักรวมก็มีมะม่วงข้าวโพดไหลบัวครับ แต่ลูกค้าสามารถจะแอดผลไม้รวมก็ได้นะ ก็เหมือนเราทำเองกันเลยนะครับ จะใส่อะไรไม่ใส่อะไรก็ แจ้งได้เลย ระบุได้เลย
500 บาทถ้วนค่ะ น้องพี่เข้ามาแล้ว
ไข่ปูม้านะครับ โอ้ เสร็จยังหนึ่ง ของปุ๊บ
มีชุดเดียวเหมือนกัน
ของพี่ก็ชุดเดียวลูกหนูให้เขาเลยลูก ต่อด้วยไข่ปลาเรียวกิ้วหรือไข่ปลาเรียวเซียวนะ ก็จะเป็น3ไข่มาตรฐานร้านนะครับ ครับน้องให้น้องดูได้เลยจ้ะ นี่ ครับผม
พูดเลยก็ได้ค่ะ
ได้เลยครับ เอาเลยเรียบร้อยจ้า
เรียบร้อยจ้ะ
เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับเจ๊หนึ่ง
ผักลาบหมึกไข่200 บาทค่ะ
หมึกไข่ชุดเล็กนะครับ นี่ สำหรับลาบหมึกไข่นะครับก็อยู่ที่200 บาทถ้าเพิ่มอีกตัวนึงก็เป็น150ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพิ่มทีละครั้งละ150นะคะ มีราคาเพิ่มหน้าร้านให้เลยนะลูกค้าสามารถบวกเพิ่มเองก็จะเพิ่มอะไรได้นะคะ
จ้า โอ้ เสร็จแล้วฉีกได้เลยจ้ะปลาร้าไหมจ้ะปลาร้าแจ้งหน่อย ปลาร้าไหม
ยืนรอได้เลยนะคะ
จ้า เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับกุ้งสดปูม้านะครับเจ๊หนึ่ง
นี่ครับ
นี่ปูม้าเนื้อใสๆกันเลยนะครับ จ้า ต่อไปจ้า
หมึกไข่ไข่ปลานะคะปลาร้าสามรส
หมึกไข่ไข่ปลาสามรสนะครับเจ๊หนึ่ง
สามรสเปรี้ยวหวานเค็ม
ไม่มีมันนะ
มันกับไข่นี่แหละ
<laughs> มันในไข่ปลาไง หมึกไข่ก็มัน เพราะหมึกมีไข่ด้วยนะครับนี่ โอ้
รับด้านนี้เลยค่ะ
ครับหมึกไข่ไข่ปลาอยู่ที่เท่าไหร่ครับเจ๊หนึ่ง
350 บาท
350 บาทได้กล่องขนาดนี้เลยนะนี่ ครับจ้า
เรียบร้อย
เมนูต่อไปกันเลยนะครับเจ๊หนึ่ง
กับหมึกไข่นะคะบวกกุ้งสุกค่ะ
บางท่านชอบสั่งไข่หมึกไม่มีนะครับ
มีแต่หมึกไข่
ก็อย่างนี้แล้วกันถ้าสั่งไข่หมึกแล้วแถมหมึกไปด้วยนะเจ๊หนึ่งนะ <laughs>
ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวแม่ทานทุกอย่างไหมคะ ได้นะ ดีค่ะ เอาง่ายๆนะคะ 80% ที่ร้านน่าจะเป็นของสุกได้ทุกส่วนใหญ่นะคะ ถ้าสดจะมีแค่กุ้งสดแซลมอน แล้วก็ปูม้า3อย่างเองค่ะ แต่ของไม่สดไม่มีนะ มีแต่ของสดนะคะ ถึงสุกแล้วก็สดจ้ะ ลูกค้ามาบอกเอาของไม่เอาแบบไม่สดจ้ะ
เอากุ้งไม่สดเหรอ
ใช่ค่ะ ปูไม่สดอย่างเงี้ยไม่มีนะ
<laughs> เราจะสั่งกุ้งสุก นี่
เรียบร้อยค่ะ
ของคุณแม่เขานี่น่าทานมาก
เรียบร้อยค่ะ
จ้า
ไม่ได้กินเลย
เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับขาช่วงนะเจ๊หนึ่งนะ <laughs> ขาช่วง มีพอดีว่าตากล้องมีธุระ เรามาเลยถ่ายกลางคืนกันเลย
ให้มาดูทิวทัศน์กลางคืนบ้าง คนจะเดินช่วงดึกๆเยอะนะคะ
เดี๋ยวเรามาต่อกับ แซลมอนนะครับ
พิเศษ350จ้ะ
นี่
นี่เลยค่ะฉ่ำๆหน่อย
ของใครอ่ะ ของพี่เขาเหรอ
ไม่ใช่
จ้า เหงื่อแตกเลยไหมคะ จ้าฉีกมาได้เลยจ้ะ
ขอชื่อกับเบอร์โทรด้วยนะจ๊ะ
แม่ค้าเหงื่อแตก
หนูเขียนไว้ยังอ่ะ เอาเพิ่มไง ใช่ แต่พี่เข้ามาแล้วเนี่ย เรียบร้อยค่ะกับกุ้งทูโทนจ้า
ทางนู้นหน่อยเขาตากล้องของเขาเปล่า
แอบถ่ายอะไร
<laughs> แล้วถ่ายหน่อย
ดูอ่ะ
จ้า เดี๋ยวเรามาต่อกับเมนูต่อไปนะครับเจ๊หนึ่ง
กับเมนูกุ้งสุกหอยแครงนะคะไข่ปลาแล้วก็ไข่ปูจ้ะ
ถ่ายติดได้ใช่ไหมครับ <laughs> เอ๊ะทำไมตากล้องถ่ายแต่ยำ จ้า ปลาร้าไหมจ๊ะ จะโทรไปนะครับ
ขอเบอร์โทรเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับ
ปลาร้าเปล่า
ปลาร้า
โอ้ยรีบมาถึงทำเลย
<laughs> น้องใส่ปลาร้าเข้าหน่อยดิจ๊ะ
ขาย วันนี้ไม่รีบใส่แล้วกินขายก่อน
สักครู่นะครับ เดี๋ยวให้น้องรับให้นะจ๊ะ
ได้ไหมลูกได้ไหม
รับไม่ล้าเขียนด้วยนะจ๊ะ
เรียบร้อยค่ะกับเมนูไข่ปูไข่ปลากุ้งสุกแล้วก็หอยแครงค่ะ
เดี๋ยวรับพี่หน้าร้านด้วยลูก
ฉีกมาเลยค่ะพี่เจ๊หนึ่งขอแค่ใบเดียวนะจ๊ะ
จ้า เรียบร้อยจ้ะ เรามาต่อกันเลยนะเจ๊หนึ่ง
ปูม้าพิเศษ2ตัวนะคะแล้วก็บวกหอยแครงใส่องุ่นนะคะ
ปูม้าพิเศษ2ตัวเลยนะแล้วก็ใส่องุ่นอย่างเดียวใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ได้ค่ะ
โอ้โห2ตัว น่าจะมีไข่ด้วยนะ <laughs> นี่ไงเห็นไหม เราว่าแล้วว่าต้องมีไข่แน่เราดูจาก ฝากระดองแล้ว
เชียร์ตากล้องก็กล้องก็พูดไป550จ้า ไม่ไข่หนึ่งตัวไม่ไข่หนึ่งตัว ช่ำๆ
โอนไปแล้วค่ะ
จ้าน้องดูยอดด้วยลูก มีไข่
คู่กันเลยนะ
ตัวผู้กับตัวเมีย
รักกันก็ไปด้วยกันนะ
ใช่ค่ะผัวเมีย
<laughs> คู่เมีย เต็มหม้อเลยนะครับ ล้างมันเลยนี่
น้ำยำท่วมๆนะถ้าไม่ท่วมก็ไม่นัว ขลุกขลิกแล้วมันไม่อร่อย
โอ้
ซื้อยำบ้างไหมคะได้มีแรงขายลอตเตอรี่ค่ะ
<laughs>
<laughs> แกขายอย่างนี้มาเป็น10 ปีแล้วนะแกก็พูดอย่างนี้แหละ
เดินแกตามงาน
เออ แกเดินอย่างนี้แหละตามตลาดนัดตามอะไรอย่างเงี้ย เจ๊ก็จะชอบแซวช่วยซื้อข้าวไหมครับมันจะได้มีแรง
โอ้
ใส่ฉ่ำๆโรยไปเลยค่ะ นัวๆไปเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ บอกว่ายกซดกันเลยนะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
เรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับ
กับหมูยอบวกไข่เยี่ยวม้า
หมูยอไข่เยี่ยวม้าใช่ไหมจ๊ะจ้า
อืม
หมูยอไข่เยี่ยวม้า ไข่เยี่ยวม้านึ่ง แต่ไม่แย่นะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ ใส่เบอร์โทรให้ด้วยนะคะ
นี่ ของคนกิฟต์
ไปฉ่ำๆไปเลย
ครับ
จ้ะ
เรียบร้อยจ้า ถ่ายได้เลยครับถ่ายได้เลยเข้ามาถ่ายข้างในก็ได้นะ แล้วเรามาต่อกับยำสี่ไข่กันเลยนะสี่ไข่มีไข่อะไรบ้าง
ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาแล้วก็หมึกไข่นะคะหมึกไข่
ไข่ปูไข่แมงดา หมึกไข่
ยำ เดี๋ยวโทรไปค่ะ หมึกไข่แล้วก็ไข่ปลาจ้า
โอ้ย นี่ ก็สั่งกันตามไปได้นะครับทำเป็นการบ้านได้ ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนะครับก็มาเที่ยวร้านเจ๊หนึ่งได้นะครับถนนคนเดินมีศุกร์กับเสาร์นะครับ นี่
เรียบร้อยแต่เจ๊หนึ่งขายทุกวันนะคะหยุดทุกวันจันทร์แต่
จ้า
ถนนคนเดินมีแค่ศุกร์กับเสาร์ตลาดมีทุกวันนะจ๊ะ
จ้า ต่อกันเลยนะครับกับหมึกไข่กุ้งสดนะครับ
เรามาต่อ กุ้งสดจ้า อะไรลูก
เยิ้มๆเลย สำหรับหมึกไข่กุ้งสดกล่องนี้ก็อยู่ที่
250ค่ะ
250 บาทนะครับ เราจะใช้หมึกไข่นะครับ ถามว่ามาร้านเจ๊หนึ่ง จะกินอะไรนะครับ signature ของร้านคืออะไรนะครับเป็นเมนูไข่นะครับ ก็มีไข่หลากหลายให้เลือกเลยนะครับ นี่
เรียบร้อยค่ะ
ต่อไปเลยจ้า คุณแม่สั่งไว้ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
หอยแครง หมูยอ
หมูยอ พวก
เราเพิ่มแซลมอนจ้ะ
จ้า ส่วนอันนี้ก็เป็นเมนูสุกนะครับเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะกุ้งสุกไข่ปลาไข่แดง
จ้า มาต่อกับเมนูหมึกไข่ กุ้งสุกใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ก็บวกหอยแครง
แล้วก็บวกหอยแครงด้วย วันนี้ต้องบอกว่าคิวหนาแน่นมาก ปิดเทอมแล้วเนาะเจ๊หนึ่งนะ
คนหนีไอ้นี่มาค่ะ หนีตึกถล่ม หนีแผ่นดินไหวมาเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ
จ้า
ช่ำ
ผักรวม
ข้าวโพดจากมะม่วง
อ๋อ ข้าวโพดมะม่วง ไม่เอาไหลบัว จ้า หมูย่อหอยแครง
กุ้งสุก
กุ้งสด
แล้วก็อะไรอย่างนะลูกไข่ปลาไหม ไข่ปลาเรียวเซียว
โอ้ย เรียบร้อยจ้า ไปเลย จ้าเรามาปิดกับเมนู3ไข่พร้อมกันเลยจ้า
กับเมนูสามไข่ปลาร้าผักรวมปลาร้านะคะ เดี๋ยวนะเรากระปุกกันจะให้ปลาใส่แล้ว ฮะ คุณชนอยู่ไหมคะคุณชน
สามไข่มาตรฐานร้านนะครับไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดา
ผักรวมได้เลยนะ
ก็ฝากติดตามเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยนะครับ แล้วเราก็มี TikTok ด้วยนะครับ
เพจ TikTok YouTube นะคะแล้วก็
แล้วก็ YouTube
Facebook เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากค่ะใครจะมาก็ปักหมุดมาได้เลยนะคะว่าเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากอำเภอเมืองจังหวัดประจวบนะคะ
จ้า ครับ เหลือ ไข่แมงดานะจ๊ะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้านี่
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ยั่วๆดู
จดต้องรอใช่จ้ะ รอไม่เกิน30
จ้า
นาทีค่ะลูก ขอชื่อกับเบอร์โทรได้นะคะ 450ลูก
ไม่สะดวกมาหน้าร้าน เรามีบริการจัดส่งออนไลน์ ด้วยรถควบคุมความเย็น รีวิวเพียบ สนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือไลน์ NUNG 0523 ตลอด 24 ชั่วโมง